สวัสดี
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะโอ้ยคือแสงแท้บ่แพง
สวัสดีเอา
ฮะ คือแสงแท้
เอาตุตุ
ปินมากินโทรศัพท์ไปขางกันนั่น
<laughs>
สบายดีอ่าอยู่กับม้าพี่น้อง
อืมมาแล้วเพิ่นเพาะกันเลย เพิ่นเพิ่นถือสตาร์ถือสเปกกันเลยแหละผันเพื่อจะกันเลย มื้อนี้มาหน้าอันสาวรถจะหน้าพี่น้อง
แม่น
มากินปลาเพิ่นว่าเพิ่นโทรเพิ่นมากินปลา
โอ้ยมืดพี่น้องเอ้ย
โมเมนว่ามากินปลาได้สะพอน
มื้อ มันมันตอบแสงเนาะมาทางนี้เนาะ
แดดเต้
เอิ้นเบาแพ้ว่ามาตึกแฮให้แน่ว่ะ
สาวรถจะหน้าเพิ่นก็กำลังตำมะฮุงพี่น้อง
เลยคือ
สบายดีพี่น้อง หนาวพี่น้องเป็นแพ้ก่อน
<laughs> แพ้ของคอหนาวเสื้อแขนยาวบ่ใส่บ่
ดีดีเอา
ตอนนี้ จักสาวยังก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง
เอานอน
สาวดอน
<laughs> สาวดอนเพิ่นกำลังตำมักเพชรพี่น้องสาวพรหายังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ
นี่ สิตำหมักหุ่ง เพิ่นสิตำหมักหุ่งนี่เอ้ย
ตำมักหุ่งเพิ่นว่า
ยินสิเพิ่นบอกว่านั่งนะ
เพิ่นโทรให้มากินปลา
ตื่นแล้ว
ให้ลงมามาเบาแพงมาตึกปลาพี่น้อง
นี่เอ้ยมามาบ่ต้องห่วงเอ้ยนะ
ก็ได้ปลาตึกเรียบร้อยเลย
มา บ่ต้อง
นี่พี่น้อง
ขึ้นมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ปลา เต้
กำลัง
ชมสื่อว่าให้มากินปลาดีเนาะแบบบ่ต้องให้หาเลย
เออของกินเถอะ
<laughs>
ไปติ๊กรถน้ำไปจอดเยอะ
เออนอนลงนอนลงเพิ่นกำลัง
อันนี้บ่น้องเนาะบ่
นั่นแล้ว
เออน้องลูกน้องตัวนี้เลย
อืม
น้องน้องน้องเนี่ย หมดเลยที่
มาใส่ลง
ตำ
มา
ไป
มักหุ่
เพื่อ
บ้านช่องสามบ้านนาว
งพร้อมพี่น้อง อันนี้คือสิเป็นผักในสวนแล้วนี่เนาะ
ได้ป่าเจ็ดเป็ดตู่
อืม
พานงามอีดีพี่น้องเอ้ย
ปลาไหลอลิสเลย
ใบบักใหญ่
เก็บมาแต่บ้านโหเลยน้อง
มันบ่หลายหรอก
อืม
อยู่ในน้องน่ะก็มีพักนะ
บ่ได้ เพิ่นว่าจะได้ปลาตัวใหญ่เลยเฮ็ดได้ยินแต่เสียงจี้หมอกขวากขวาก
แต่มันบ่งาม พ่อเพิ่น
อันนี้แม่สาวรจนาพี่น้อง
จ้า สบายดี
อยู่เที่ยงหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อยู่เทียงไห้เทียงหนา
บรรยากาศ ลมเย็นดีเนาะ
โอ้ย
หนาวพุ่นแล้ว
หนาวเลย
หนาว
กลางคืน
หนาวเลย
อันนั้นคือสิเป็นพอเพิ่นเนาะ
เออเอาสบายดี <laughs> พอ
<laughs> ผักมืดๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเนาะมัน แสงบ่เข้า
ว่าสิมาซิกหั่นแหละมาก็เห็นเห็ดกิน
กับแสง
โอ้ยจนหน่อย
แล้วบ่ได้
ลงใหม่ก็ได้
กันลงตึกไหม
อืม
ยังน้องหนึงบ่ทันได้ลงไหน
เอากายไปเมื่อไหร่
ลงใหม่ก็ได้
ลงใหม่แล้วก็กินแคมน้องรถอัน
บ่แพง
เออ
พอตอนนั้น
หรือสิกินกุ้งบ่
ประจำอยู่พุ่นบอก
แม่น
ฮะ
เอาเห็นมีของหน้ามันเฮ้ย
หรือสิลงสอนกุ้งเอาบ่
สอนกุ้งก็ได้บ่
ที่ว่าเขามาแต่แล้วประจำอยู่พุ่นนะ
มีกุ้งบ่
อืมกุ้ง
ป้า
เอาขางมันเอาออกน้ำ
เจ้าปิ้งหรือเจ้าจี้เหรอ
ตัว
เอาขี้เถ้าใส่มันจังบ่อน
ตัวเครื่องกลาง
ตอนนั้นแม่นั่ง
ไผ่จังบ่แห้ง
เครื่อง
เผาแม่นั่งก็ออก
เครื่องกลางนะเอาออก
ไว้บัดนี้เป็นได้ตอน
มา
อืมพี่น้องเอ้ย บรรบรรยากาศหน้าเพิ่นรอบๆหน้าเพิ่นก็โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้ยพา พาพี่
ตกเทียงได้
โอ้ยทั้งเทียงตะกี้เทียงหน้ามันคือปุ๊บในป่า
น้องไปกัน มันสิบ่ฮักบ่ซานนี่ ฮักดอกเนาะ
ป่าตะกี้แถวนั้นไปมากนะ
เออบ่ฮักดอกอย่างผู้เดียว แต่มันทอนสองทอนสามน่ะกันยามันฮัก
เลี้ยง
ผู้
ให้
ได้โจ๊ก
พี่น้องเอ้ยน้องปลาเพิ่น โอ้เพิ่นสิมีกุ้งลายเบิ่งเบิ่งส่งน้องนี่เนาะ
มามาสอนกุ้งเด้อครับ
ปาดพี่น้องเอ้ยโล่งคักดีแล้วเพิ่นหน้าเพิ่นบรรยากาศหน้าเพิ่นเนาะ
ปลาย่างในกิน ถุงนั้นชามบาท
เดี๋ยวสาวพรสิพาไปเบิ่งทางหน้าหน้าทางหน้าเทียงเพิ่นเลยเนาะ
ถ่ายคลิปได้เสร็จเลย
นะคอยนะ
ถ่ายแล้วเจ้านะ
ยัง
อ้าวพากันตึกแฮกันว่า
บ่ได้ถ่ายคอยลง
สบายดีอีกรอบเนาะมื้อนี้ก็มาเถียงนาหน่อยสาวรจนาเพิ่น
คอยบ่ได้ถ่าย
เพิ่นชวนมาตึกแฮพี่น้องมาแล้วบ่ได้ตึกดอก
รจนาพี่น้อง เปลี่ยนหาบ่อง ให้เห็นเบาแพงก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
คันบ่อันนั้น
คนหล่อให้มืดบ่ได้แล้วต้องให้เห็นแจ้งๆ
หาเว้า
เอฟ ซี เพิ่นแฮงหลาย
เอฟ ซี แห่งใด
ทางนี้ก็จะเป็น
ปีหนึ่งบ่ได้ซัพพอร์ตยังได้เห็นกัน
บรรยากาศรอบๆหน้าเนาะ
เนาะบ่แพง บ่ได้ปีหนึ่งเลยได้นี่นะยังบ่ได้เห็น
สะพรยังบ่เคยมาหน้าเพิ่นจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเลย
อ้าว
หน้าเพิ่นคักอีหลีพี่น้องเอ้ยโห
เป็นพี่เป็นน้อง
ทงกว้างเนาะ แต่บ่แม่นหน้าเพิ่นทั้งเบิดดอกพี่น้องเอ้ยหน้าหลายๆคนเนาะแต่ว่าต่อ
เขตกก
เห็น
กัน
ขามพุ่นแหละ
บ่ต้นขาม
ต้นขามต้นเทิงพุ่น
ติดหา
ใช้
พุ่นแหละ
ต้นขามต้นเสือกทั้งเทิงคุณ
หน้าลายเด้อ
ผู้
จะนะ
เลี้ยวขึ้นไปทางกกพุ่นถึงเทิงเทิงพุ่น
ห่วย
เออผู้
เฮ้ยเตรียม
กกขาม
กกขามผู้พี่น้องแม่นบ่น่ะต้นน่ะบ่
แม่นแหละ
เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายปลาย่างพุ่น
ต้นนี้แหละ ต้นนี้แหละพี่น้อง ต้นขามกับต้นเสือกเนาะเฮียงกัน
ไอ้จะซื้อมาเล่น
หน้าเพิ่น
เข้มบ่กินจางก็กินเนาะบ่แพง
โอ้กว้างเติบเด้อผู้
อืมแซ่บเบิด
เพิ่น
ลงไปใส่บอลพอเอ่อเป็นหลัดม่านแหละ
อ
แคมืน้องกันดิ
ม
นี่น่ะปะโลออกมา
โอ้สาวเรื่องคือยังบ่มาอยู่เนาะ
จักนี่คุยผู้บ่าวบ่
ผู้ อยู่ห่มข้อผู้พี่น้องเอ้ยเอ้ยบ่แม่นเนาะห่มม่วง
โอ้ ผมม่วง
<laughs> ตา เนี่ยมึงคือจะก็ก็ข้อนี่แหละ
หมาบ่ชื่อ
ตาคนงามหรือตาบ่
เฮาหาบ่ได้ได้ผม
ตาบ่ดีเลย
<laughs> ต้นม่วงยังก็ม่วงม่วง
ใคร
ซี่บวงป่า
ม่วงไข่
หมวกไข่เขียวแม่บัดนี้
เออ
เที่ยวนี้คือบ่ได้มีแหละ หมวกยัง
มานั่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักทางพากันเลี้ยวทางนั้นเลี้ยวทางนี้ก็บ่แพง <laughs> ครั้งแรกเถอะเนาะบ่เคยมาจักเทื่อ
บอกว่าลงในเฮือนแม่ตา ลงในเฮือนแม่ตาเด้อลงมาใส่เตียงแม่อ่อนน่ะ
เคยเคยมาเอาซีนอยู่ในเถียงหลังนะ อันนี้ อันบอกน้องนะ
นี่นี่เห็นเลย
เตียงแม่อ่อนน่ะแหละ
เออ พากันมาเอาซีนอยู่เทื่อหนึงนะฮะ
เพิ่นจะเข้าไปปลูกหมักโพดช่อยเขาแต่ว่าแหวนในกกคออ่อน
อื้อหือ
เขามาหันมันฝัดมันตันเนี่ย ตะกี้นะมันมีมันขายไว้อยู่ในวางน่ะ
ป้าพี่น้องเอ้ย
พี่กับเขาเสียนั่น
บ้านนี้
สวนเพิ่นมีฮอตวายได้พี่น้องเอ้ย
แล้วไปทางใหม่ลงเสียนใหม่
พูดชวนแม่อยู่ไหนพูดลายวายนะ
อืม อืม
บ่
อืม
อืม
เออ
อืมมื้อนี้สิอืมได้หยังติดมือเมื่อเนาะสวนหลายว่าซั่น
<laughs>
ฉันยำมันนัดใครแน่เนาะหากระนัดนะหากเป็นโบ
โอ้ยเขาไปหาเลาะตัดเอาไว้พุ่นแล้วเมื่อติดมือ
เออ
อืมมีฮอดหวายพี่น้องสาวรจนาคือมีบอกมีหวายเนาะเออโหหวายเพิ่น
มีฮอตวายพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือบ่
แม่เฮาดูเด้
เอ้ยอันนี้สวนน้อยดอกอันนี้ปลูก
ลูกดูอยู่ซั่นแหละ
อืม
ลูกน่ะบ่ปานใดได้ลูกน่ะ
มาก็เพื่อสิฮอดเถียงนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลงทาง
มันอยู่สลีกะดอก
ลุยคันแท่นา บูอันต่อเพื่องบลวกขัวขาก
เดี๋ยว
แท้ก็สบายไกลนั่นนั่นเนี่ย
อืมแนมเห็น
มันอยู่สลีมันอยู่ทาง
นี่นี่น่ะทางน่ะ นั่นทาง
จงพ่อจึงแนมหาบ่เห็นได้อยู่เที่ยงใดเพราะว่า
ลง ทางบ่ลงเด้แถวนี้
เออฉันว่าคืออัน
แต่บังป่าไว้
บ่อแซงนั่นละฮู้เราลงมาดูเด้เรามาเก็บหมักพริกเด้
อืม อืม
ก็ถามบ่าวแสงกับบ่าวสันรู้จักเบิดแถวนี้
อืม
เราเคยมาได้เรามาเก็บมาพริกแถวนี้
เดี๋ยวถ้าติดตามตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สาวรจนาเพิ่นก็ปาดมะฮุงสุกให้กินถาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถาปิ้งปลา แม่เพิ่นก็บ่ฮู้เขาดาวพี่น้องเอ้ยเขาดาวเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดว่าซั่นเขาเจ้าอันเขากินบ่จ่ายเงินว่าซั่น
โย่กินดาวและข่าวดาว
กินกินดาวแล้วนั่นน่ะ
กินดาวกินบ่จ่ายเงินว่าซั่น
กินที่นี่เนาะใช่
ลองอันมาหุงสาวรจนานะสิหวานอยู่บ่
คุณลูกสาวว่าแม่ กินข้าวดาวนะได้เลย
หวานสิหวานคืออันผู้สาวอยู่บ่วะ
กินได้ไหน
อืม หวานพี่น้อง
เข้าเรื่องก็มาพี่น้อง
ย้ำเข้ามานะแม่
ยับเข้ามานะ
อืม ตอบแซงแต่เนาะ
คนมีความหักแน่นอนละ
ข่อยก็ได้
เอาอีกแล้ว
กล้องก็ตอบแซงกันแท้ คนมีความคนมีความหักกันนั่นน่ะแหละยังกะอิ่มไปเบิด
สบายคือคนโสดคือข่อยนี่
โสดคือสาวพรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
สบายดีเนาะ ไปทางทางใหม่ก็เด้อมันตอบแสงโพด มาทางนี้แหละ
ไม่หนักเด้อดอนเด้อเพื่อจะลงไปเอ็ดกินน่ะ
ปูเพิ่นนะกะ ไปซ้อมอยู่เนาะไปเป็นยามอยู่ยามไก่บ่เนาะ
อยู่หันแหละ
ยามป่า
อืมนอนอยู่หันแหละ
ซ่อม เขาหอมแท้เด้
ยามปลา น้ำลายเฮ้ยใส่ซะเด้อ
ทางหูนะ
แนมเบิ่งหน้า
บ่เฮ็ดได้หั่น
บ่เห็นได้ผมฝากเขาไว้นี่หันแล่นไปไล่โง่ไล่ควายกลับมาคือเก่า
อืม
ทางก่อนเนาะอืม
รู้จักอยู่เนาะ
ค่ะหาป้าไว้ไว้ยานโอ้ยยานไก่เอ๊ะจะชั้นจังยี่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันเผาเรียบร้อยบ่เฮิมว่าสิว่าสิว่าเฮ้ยมันอัน
อืม
ไก่ขึ้นมากัดไก่บ่บาด
ไล่เซยแล้ว
ว้าย ไก่ตายเบิดเท่าไรโต
อ้าว
เอายามเด้
หยามห้องไปบอกว่าไล่
ยาม
เสียงยังบาดนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้ลงเนาะ
แน่ นอนลงนอนลง
นอนลง
นิ่งเอ้ยนอนลง
เกี่ยวกับทุเรียน
พื้นเลยแหละ เออ
มันเฒ่าแล้ว สี่ห้าปีแล้ว
อย่ามือดูดอก
มันโชว์เอายาให้กินเมื่อเม็ดหนึ่ง
เออเธออยู่นี่
ชักยา
อืมทำพออย่างตุ้ยเนาะ
แล้ว ไหนแล้ว
เหมาะกับการเลี้ยงแบะ
นอนนอน
อยู่ไฮ่อยู่นาเนี่ยคักเลย
โอ้ยอย่ามาว่าเอาได้
อืม
ห้ามบ่มักอะไรเลี้ยงแม่
โอ้พี่น้องเอ้ยกู
พื้นที่กว้างนะ
ไก่เพิ่นลายเนาะ
สบายอยู่นา
นี่มาบ่ทันหมด
โอ้ไก่แขก
มามาเมื่อ
มีไก่แขกอีก
ไก่ต่างประเทศ
อืมไกลต่างประเทศแล้วไก่แขก
อืมอยากอยากได้ต้นน้อยๆสำนี่แหล้วเมื่อเลี้ยง
น้อยโพดนั่น
บ่
หนาวตายเอ้ย
ยันมันนาวตาย
นี่ว่าเห็นว่าไก่เห็นว่าไก่กระเทย
เออ เด้สำน่ะเนาะนั่นนะ
เห็นว่าไก่
เออ
สำรุ่นต้นน่ะเนาะ
ไก่กระเทยก็มีเห็นตัวหนึ่ง
โอ้ไก่ตีบ่นี่
ไก่เขามาแต่เวียงได้อะไรนะ
อันสุพ่อลุงฮก
นั่นไหน
ไก่ตีบ่นี่
เพิ่นลงมาเอานำตอนนั้น
ไก่
พ่อลุงฮกเพิ่
เจ๊เพื่อน
อืมพี่น้องเอ้ย
นมาซื้อเอาไป
ยังบ่ทันได้ตี
พอพันบ่
ไว้เลี้ยงนะมันใกล้แล้วไป
พอพัน
มานี่มานี่
หากลูกมาทันได้
ก็เอาดอกอีเลยค่ะ
อ้าวพี่น้อง
โอ้เนาะมานี่บ่เว้าจักคำมิดซีรีอันนี้
ตอนนี้กำลัง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
ผู้มานำเฮ้ยผู้มานำ
เฮาก็ได้พุละคำ
สั่งทางเลยเนาะ
นี่ไอ้เกียดของนาวบ่อันนี้
คนน้อยเดียวเพิ่นก็แต่งสองผ้าพี่น้องเอ้ยจะได้สิกินแซ่บเนาะ
เขียดมักนาวมาได้ใช้เพิ่นได้บ่เพิ่น
โอ้ยตาลาย
ก็ต้องปุ้มเขาบ่อนเดียวแหล้วแซ่บ
ยังมึน
มักนอกเป็นมักใส่เลย
<coughs> อาหิบกิน
ไม่
ปวดแน่นอน
สลัด
รับน้ำหนักได้จักตัน
เอาหลานสาวมานำมานี่พาเพิ่นไปเที่ยวพี่น้อง
เหลือบหูเหลือบตามเราว่ากับ
แต่ฮักลงนี่แต่สิคักได้คิดเด็ดแล้วสาว
กินเขาใช่หมอ
ได้ไปน้องกินข้าวนำกัน
พร
ผู้สิพาตึกปลาบ่นี่เนาะ
อ๋อ
เพิ่นสิพาเขาชวนวายบ่
บ่
บ่เป็นว่าว บ่เคย
บ่เป็นว่าวเพิ่นน่ะพี่น้อง
มาแต่ทางไกล
<laughs>
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อย บ่ค่อยเคยเห็นเนาะไก่
แม่นแม่น
มากินข้าว
มี
โอ
มีผู้
ห่วม้
ย
หนึ่งนะ
ผ้าน้ำสาวรจนาพี่น้องมื้อนี้
ไปเอาเมียอยู่ฮะ
บอลค่ะ
เออสองคน
อ่าบอกเลย
กินข้าวห่วมผ้ากินกินปลาห่วมโต๊ะเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
มันน่ะหวา
ไปนะ
อืม
ปลากระหัว
อยู่เทิงเฮือนเอาขึ้นไปอ่ะ
ตอนแรกสาวพรว่าสิลงไปอันบ้านเอื้อยพุ่นแหละพี่น้องบ่แพงโทรไปว่า
เขาเจ้าไปเอาเมียอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้แหละ
สิพาไปกินปลาอยู่หน้าสาวรจนาว่าซั่นห้อยมาแล้วบ่เคยมาจากเถื่อเนาะ
ยูทูบนี่อืมเห็นเขาเจ้าเว้า
อยากเห็น
เขาเจ้าก็ได้เฮือนหลังนั้นแหละ
หน้าสาวรจนาพี่น้องเอ้ย
เค็มจะกี่ทำไม นัวเลย
มีมี เอฟ ซีเลย
อ้าวบ่ใส่ย่องเราแน่เราเอือปลาเจ้าบ่บ่ย่องย่องเราแน่เราว่าบ่บ่เข้มจักดีเราอะ
ฮะ เออ อืมมันพอดีกินแซ่บแซ่บ
เออ
เบิ่ง
แซ่บได้เรื่องเลยนะ
แสบนัวรู้เลย
ถ้าแต่เกิดบ่เคยกินมือฝีมือซะดอน
ลองมึงดู
มือแรก
เป็นอะไร
อืมนัวอะไรนี่
อืม
เอาเอาแบบบ่แพงลืมบ่ลงพี่น้อง
เออลืมบ่ลง
ไปเที่ยวมาแต่เที่ยงนั่นเนาะ
เดี๋ยวเอาอันแนวนั้นทางนั้นจะตาเขียว
เอาเลยนะเว้ยเอาเลย
บ่ว่าเพิ่นบ่ว่าแล้วเนาะ
เออเอาเลยเลย
ทางนั้นจะตาเขียว
เอ้าแม่คือบ่กินอ่ะนะ ยังป้อนลูกบ่
แล้วกินแล้วยังไงค่ะ
ป้อนลูกสาว
เพิ่นไปกินตำบักหุ่ง
เออว่าจะพูดเป็นอะไรบ่แพงจะว่า เสียบมือเลยอีบุจัก
ยังบ่ทันได้ชิม
อืม
แซ่บอยู่ได
เอาตัวนี้ออกเนาะ
แซ่บอยู่ไหนผักอยู่
โอ้จะไปซื้ออยู่ไสเนี่ย
เอาใส่กันดิ
ของข่อยซื้อมามันโหลโพด
อ้าว ข่อยก็มาแต่บ้านเจ้าหาแล้วค่ะนะก็ได้
หึบ้านข่อยมาแต่ทางใด
เจ้ากันน่ะ
นั่น เพื่อน
มันเจ๊ก็เล่าเนี่ย เออ
เอ่อเราขายบ่
สั่งอ่ะ บอละสั่งอันน้ำลายละสั่งมาให้
ที่เขาเล่าเพิ่น
เท่าไหร่นะเพิ่น
ห้าร้อย
เออ
ห้าร้อยบ่นี่
แม่นหาร้อย
ตั้งเบิ่งดูหาราคาห้าร้อยบ่ดี
อืม ใกล้สิจบคลิปแล้ว กินอันให้จบคลิปเลยซะเนาะ
อืมคนเอาอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวรจนาในเด้อพี่น้องเด้อ
ผักซ่องชาวรถจะน่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ก็สิจบคลิปไว้นะพี่น้องเพิ่นอยากกินปลาเด้อเพิ่นหิวข้าว ถ้ารจนาเนาะพี่น้องอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นผ่านกดไปไว้เนาะ
แม่นเพิ่นตั้งมาตั้งมาแต่เฮิงแล้ว
อันนี้เจ้าของช่องเพิ่น
เดี๋ยวหกเดือนเจ็ดเดือนน่ะได้
หกเดือนเจ็ดเดือน
อืมผ่านแล้ว
ยัง
ยังยังบ่ได้ผ่าน
คนติดตามหั้นใด
ยัง
ยัง
มันก็ได้สามร้อยปลายหนึ่งอะคนติดตาม
เอ อ
ฝากติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อ เอฟ ซี สะพร เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะ
นานได้
แม่น
มาฮอดนี้ก็อำลาพาจากสบายดีเบิดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
เออเป็นหมื่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวรจนาในเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี สาวพร แล้วก็ เอฟ ซี เบาแพงก็คือกันเนาะ คือสิสีน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาจากทางเดียวกันเนาะ
เอฟซีนำกัน
เอฟซีสาวแพงนำอืม
อืม ชายเดียวกันแหละ
เออ
ชาวโรดผัดบ่ได้สู่ไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ชายเดียวกันนะ
เพิ่นก็สาวโสดได้พี่น้อง สาวโสดเด้อสาวรจนานะ
ไม่ได้แต่มองจริง
ลูกสาวเดียวอีกแม่นบ่
เพิ่นโฆษณา
แมน
แม่นคนเดียว
ขายตำบักหุ่งเพิ่นอยู่เด้อ
เช้าเดียว
ลูกสาวเดียวกับสาวโสดอีกพี่น้องเอ้ย สาวพรกับลูกสาวเดียวคือกันพี่น้อง
สะพรบ่าวแม็กไปไสคือบ่เอามานำ
ไม่คู่ได้จ้ะของเจ้านะ
คือได้ยินว่ากลับมาคืนดีกันแล้ว
เอาอีกเอาอีกเลยเนาะ อืม
ข่อยข่อยบ่เอาเรามาดอกพี่น้องเอ้ย
จ้าพ่อจะไปกินข้าวกับแบบนี้แล้วบ่แพงเลย
<laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดี